สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลนั่นเองครับเพราะว่าชาวไร่อ้อยได้มีการตบเท้าเพื่อเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองครับเพราะหวั่นใจว่าน้ำตาลในประเทศจะขาดแคลนนั่นเองครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือทำไมช่วงนี้ยังเงียบหายไปสำหรับเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนั่นเองครับมาดูที่นายวีรศักดิ์ขวัญเมืองผู้แทนชาวไร่อ้อยในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ก็ได้มีการเปิดเผยว่าชาวไร่อ้อยจะขอเข้าพบนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อที่จะหารือภาพรวมแนวทางการแก้ไขปัญหาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนั่นเองทั้งระบบแบบเร่งด่วนโดยเฉพาะประเด็นการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองจากกรณีของอ้อยไฟไหม้ด้วย การให้สนับสนุนวงเงินจากภาครัฐหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันเพื่อที่จะส่งเสริมการตัดอ้อยสดและภาวะภัยแล้งที่ผ่านมาก็อาจจะซ้ำเติมให้กับน้ำตาลทรายในประเทศขาดแคลนลงไปหากไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอนั่นเองครับก็คือว่าจะทำให้ผลิตผลของอ้อยนั้นออกมาน้อยเพราะว่าช่วงนี้มันแล้งนั่นเองครับก็จะทำให้น้ำตาลขาดแคลนนั่นเองทั้งนี้รัฐบาลที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยสนับสนุนเงินให้ชาวไร่ ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานในอัตราหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันมาต่อเนื่องมาจนถึงฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ก็ปิดหีบไปเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาก็นานพอสมควรแต่ขณะนี้รัฐบาลใหม่ยังไม่มีความชัดเจนล่าสุดยังมีนโยบายปรับเปลี่ยนมาตรการในเชิงลงโทษเช่นที่จะส่งอ้อยไฟไหม้หรือมีสิ่งปนเปื้อนเข้าหีบจะถูกหักจากราคาอ้อยขั้นต้นถึง เก้าสิบ บาทต่อตันนั่นเองชาวไร่อ้อยจะหารือถึงแนวทางแนวโน้มราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกล่าสุดที่น้ำตาลทรายขาวในตลาดลอนดอนเบอร์ห้ารวมค่าพรีเมียมสูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญต่อตันหรือคิดเป็นก็ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมกันเลยทีเดียวเนื่องจากการงดการส่งออกน้ำตาลของอินเดียด้วยขณะที่ราคาน้ำตาลทรายของไทยหน้าโรงงานอยู่ที่ สิบเก้า บาทถึง ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นส่วนที่ขายปลีกอยู่นั่นคือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมเพราะอาจจูงใจให้มีการลักลอบนำน้ำตาลทรายส่งออกไปขายตามชายแดนเพิ่มขึ้นซึ่งก็อาจจะทำให้น้ำตาลทรายในประเทศขาดแคลนด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือเป็นเสียงจากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ส่งเสียงถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอย่างไรก็อย่าให้เงียบหายเป็นคลื่นกระทบฝั่งก็แล้วกันนะครับอย่างไรก็ฝากพิจารณาด้วยสำหรับรัฐบาลใหม่ในครั้งนี้จะว่าอย่างไรนั่นเองพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ยังรอความหวังเงินส่วนนี้อยู่อย่างไรก็ขอให้เร่งรีบปรึกษาหารือเพื่อที่จะได้หางบประมาณเพื่อที่จะเข้าครม.ต่อไปนั่นเองครับชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ